สวัสดีเพื่อนๆสายสตรีทปากลองทุกท่านตามคำเรียกร้องนะฮะบังเมื่อไรจะมาตกสาย street สักที <laughs> วันนี้เป็นวันหยุดพิเศษก็มาเริ่มกันที่คลองหลังบ้านผมเลยนะครับเป็นคลองวราย นะอยู่ตรงไหนครับนะนะครับอยู่บริเวณเขตสะพานสูงนะครับ search มานะเขตสะพานสูงแล้วก็ดูแผนที่นะข้างบนนะแล้วก็ซูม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 นะคลองตรงไหนก็ตรงนั้นแหละ <laughs> เดี๋ยวจะบอกสเปคอุปกรณ์อีกสักรอบหนึ่งนะครับทบทวนนะเผื่อคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับไม่รู้ว่ามันสเปคอุปกรณ์อะไรบ้างนะ อ่ะนะครับเริ่มจากคันก่อนเลยนะครับเป็นคัน Richman Instinct Limited นะครับเวท 5-14 นะครับเป็นปลาย solid นี่นะ Richman Instinct นะครับ search ไปนะครับทางอันลัวนะทักไปถามได้นะครับถ้าสนใจในคันรุ่นนี้นะ ไม่แน่ใจว่าเขายังมีขายอยู่หรือเปล่านะครับสำหรับตัว Limited นะครับความยาวเป็น6ฟุต3นะครับปลาย solid นะครับมากับสายตัวนี้นะครับ Black Pepper นะสีเลมอน นะครับ 0.6 รอก Daiwa Alpha Air ตัวเก่านะครับ รอบ 7.2 นะช็อคหน้าอันนี้นะ <coughs> ติดมาจากที่ไปตกกระพงนะครับช็อคหน้าอันนี้25ปอนด์เลยนะ <laughs> จริงๆจะใส่สัก <coughs> แนะนำให้ใส่สักประมาณ15ปอนด์นะครับสำหรับปลาคลองนะให้มันอ่อนกว่าสายเมนนะครับ พอลาตอนเราดึงติดต่อจะได้ขาดที่สายช็อค จะได้ไม่ต้องมาต่อช็อคใหม่นะแต่อันเนี้ยผมขี้เกียจนะครับผมก็เลยใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ25ปอนด์ นะครับล็อก stopper นะครับตรงนี้นะเห็นดำๆไหม นะครับอันนี้คือ stopper ทำไมต้องล็อกครับนะนะครับผมจะล็อกนะ <laughs> แค่นั้นเลยนะครับตะกั่วทองเหลือง2กรัมนะครับตะเบ็ดเบอร์1นะครับ1เฉยๆนะไม่ใช่ 1O นะครับกลับมากับปลายางอีโต้ทีเด็ดนะครับมีตัวน้ำนูนแน่นอน นะครับปลายางอีโต้แบรนด์อลิสนะครับหาซื้อได้นะครับแต่ไม่มีนะไม่มีขาย <laughs> ของหมดนะไม่ได้ขายดีนะ <laughs> มีน้อย นะครับเนี่ยอย่างนี้เลยนี่ตัวเก่านะตั้งแต่ 5-6 เดือนที่แล้วนะครับอยู่อย่างนี้ก็อย่างนี้เลย อ่ะนะครับมาเริ่มเลยปรับที่6แก๊กนะ1 2 3 4 5 6นะลองดูก่อนนะไม่ได้ตกนานนะครับความหนืดของ spool นะครับ ก็เอาให้มันไหลๆหน่อยนะ ดึงแล้วให้มันฟู่ นะครับ อันนี้แบบเริ่มต้นใหม่กันเลยนะ เนี่ยเวลาดึงแล้วมันออกแบบออกง่ายอย่างนี้นะ สมมติตกน้ำตกเนี่ยต้องฟูนะ เห็นไหมฟูขึ้นมาหน่อยหนึ่ง นะครับอย่างเงี้ยใช้ได้นะครับแล้วไม่คอนก๊อกก๊อกก๊อกไม่ก๊อกนะ เริ่มเลย นะครับ ไม่ได้ตกนานมากๆนะสำหรับปลาคลอง นะครับเราจะตีเข้าหาตลิ่งนะครับเห็นไหมฝั่งนู้นฝั่งนี้นะ อันนี้ตีด้วย sight cast นะครับเดี๋ยวจูนก่อนนะ คลองนี้ก็ค่อนข้างกว้างนะไม่แคบนะอันนี้หนืดไปนะผมลงมาอีกแก๊กหนึ่ง นะครับเป็น5แก๊ก นะครับตีลงให้ติดตลิ่งนะครับแล้วกอเลยนะ กอแบบยกโยกยกโยกยกโยกอะนะสลอช้าๆยกโยกเนี่ยเคาะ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 อย่างนี้นะถ้ากัดตึ้งสับเลย อ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวหาตัวนะ ของนี้ค่อนข้างไกล นะครับ ถ้าหลักที่จะใช้ก็ ผมจะใช้เป็น flipping นะครับ flipping ท่านี้นะกระแทกลง กระแทกกับมือลงนะ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะสอนการ flipping ที่น้ารอคอยนะ <laughs> ที่รอคอยมาแสนนาน นะครับมีสอนหมดแล้วนะทุกท่านะครับ rolling pitching <coughs> นะ rolling pitching skipping นะมีสอนหมดแล้ว นะครับขาดก็คือท่านี้แหละ flipping <coughs> นะ flipping คือการกระแทกลงมางี้ นะครับเดี๋ยวจะสอนอย่างละเอียดเลยนะว่าทำยังไงนะอย่างนี้นะเนี่ยนะถ้ามองผมมันจะเร็ว นะครับแล้วเดี๋ยวจะอธิบายรายละเอียดของท่า flipping ให้ฟังนะครับ โดยละเอียด นะสำหรับปีนี้นะ เนี่ยไม่สวยนะ <coughs> นะครับสำคัญมันอยู่ที่จังหวะการปล่อยนะว่าจะลงสวยพุ่งสวยนะ อย่างเงี้ยไม่สวย นะครับเพราะว่าไม่ได้ตกนานนะครับเดี๋ยวก็ต้องมาจูนก่อนนะ มาจูนจังหวะการปล่อย อย่างเงี้ยสวยนะเข้าสุดเลย นะครับไม่มีตัวนะหลุมหลุมหนึ่งนี่คือสัก2ไม้พอนะ2ไม้ไม่มีตัวนี่คือไม่มีแล้วนะ อันนี้ sight cast นะครับถ้าระยะไกลนี่คือจะตีเฉียงนี่คือผมจะ sight cast นะครับแต่ถ้าจะตีตรงคือ flipping นะ อย่างเงี้ย sight cast นะ sight cast เข้าใต้สะพานนะครับก็ดอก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 หมุนเลย นะครับเราจะใช้พื้นที่ทำการอยู่ประมาณ สักเมตรเดียว นะเขาจะเอาไปต่อยอดเป็น flip skip ได้นะครับ สำหรับสาย skipping นะสาย skipping นี่คือ flipping นี่มีประโยชน์มาก นะครับ เราจะไป skip แบบทางตรงแบบเฟี้ยวๆอ่ะได้เลยนะ อ่ะนะเดี๋ยว เอาไว้สอนแบบเป็นทางการให้นะครับอีกทีหนึ่งนะ มาขยับขึ้นมาอีกหน่อยนะครับเป็นคลองบัวคลี่ นะครับ <laughs> คลองบัวคลี่อยู่ตรงไหนครับนะนะครับอยู่ที่เดียวกันแหละนะมันวนๆกันนะครับอันนี้ขยับขึ้นมาจากตรงนู้นนะตะกี้เป็นคลอง หัวไหร่นะครับขึ้นมาจากทางนู้นนิดเดียว นะครับเช็คดูตรงตะกี้นะครับเงียบกริบนะก็เดี๋ยวมาลุ้นคลองนี้กันนะครับสำหรับเส้นนี้ก็คือจะใช้โลเป็นหลักนะเห็นไหมโรลลิ่งนะครับ เพราะว่าคลองมันไม่กว้างนะ คลองมันไม่กว้างนะครับถ้าโลจะ เนี่ยเห็นไหม สกิดไปหน่อยก็ถึงฝั่งนะฝั่งนู้นนะ นี่นะ โรลลิ่งนี่สอนไปแล้วนะครับไปเปิดไล่ดูได้ นะครับในช่องนะน่าจะหลายปีนะที่สอนไป <laughs> นะ ไปลองฝึกใช้ดูนะครับสำหรับคนไม่รู้นะเนี่ยท่าเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับมีสอนไปแล้วนะสำหรับ คนที่เข้ามาดูใหม่ๆนะครับ ที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะ ครับย้อนไปดูนะ ครับโลก็จะใช้แบบจิ้ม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 ตามรูที่ระยะไม่ไกลอย่างนี้นะ ระยะไม่ไกลนะ แตะขึ้นตลิ่งได้เลย นะครับโรลลิ่งนี่ได้ทำระยะได้ไกลนะ ผมว่า อย่างมากนี่น่าจะมีสัก15 เมตรนะครับทำได้นะเนี่ยที่หมุนๆอย่างเงี้ยคือ15 เมตรถึงแน่นอน นะครับแต่กระยี่ก็ได้ไกลกว่านั้นอีกนะ อันนี้ระยะนี้ประมาณสัก10 เมตร นะครับฝั่งนี้ฝั่งนู้นนะที่ใต้สะพาน นะครับรวมระยะน้ำระยะเข้าไปใต้สะพานแล้วก็ประมาณสัก ไม่เกิน10 เมตรนะที่เห็น นะครับก็จะใช้ท่านี้นี่ชิวๆเลยนะครับบางคลองในเมืองนี่เล็กกว่านี้อีกนะ ก็จะใช้ท่านี้แบบชิวๆนะเห็นไหม มันก็จะ คล่องนะเห็นไหม มันก็จะคล่องแคล่วนะ ไม่ต้องไป ตีวงสวิงเยอะนะในการกระส่งเหยื่อนะ นี่ถึงตลิ่งเลยนะขึ้นตลิ่งฝั่งนู้นเลยนะเนี่ยกันแล้วนะเรียบร้อย ไม่ได้เปิดเบรก <laughs> เอ้ยอยู่ ไม่ได้ปิดเบรกนะตะกี้นะ ไม่เห็นไหม โอ้นี่เป็นไซส์ขีดนะ นะ อีโต้นะมีตัวน้ำหนุนแน่นะตัวนี้เล็กไปนะ จริงก็เอาได้นะสำหรับปลาเค็ม นะครับแต่ตัวนี้ผมขอปล่อยก่อน นะครับแต่ว่าถ้าเป็นปลาเค็มนี่ผมเอาแล้วนะครับแต่ตัวนี้ขอปล่อยก่อนนะ เห็นไหม ฟิลมันจะประมาณนี้ นะครับ ตะกี้ถ้าใหญ่กว่าตะกี้สักครึ่งขีดหนึ่งอะให้มันเป็นสัก2 ขีดนิดๆนะผมเอาแล้วนะ ครับอันนี้ก็เล็กไปหน่อยนะ เห็นไหม feel จะประมาณนี้นะปลาคลองนะครับ ปลาคลองนี่กัดไม่ยากนะขอให้มันมีตัว นะครับขอให้เราตีไปในบริเวณที่มันมีตัวนะครับมีตัวน้ำนูนแน่นอนนะครับสำหรับอีโต้นะ <laughs> แต่หาซื้อที่ไหนครับ นะครับ หาซื้อได้นะแต่ไม่มีนะ <laughs> หมดนะ เนี่ยที่หมดนี่ไม่ได้ขายดีนะทำน้อย สังเกตนะผมไม่ได้ส่งนะสังเกต นะครับเพราะว่าผมเซตตาเบ็ดกับตัวเหยื่อนะครับ มันได้ระยะแล้ว นะครับก็คือว่าถ้าตาเบ็ดโผล่มา เกิดกลางตัวหรือเลยกลางตัวมาหน่อยหนึ่งนะครับโผล่มาทางเนี้ยนะครับ ปลามันกัดเนี่ย มันเข้าอยู่แล้วนะ <laughs> นึกภาพออกไหม นะปลามันกัดนะมันอมตะเบ็ดไปอยู่แล้วนะแค่มันฉกมานี่คือมันถึงตะเบ็ดแล้วนะครับ นะผมเลยไม่ส่ง นะครับผมก็เลยสับเลยนะ ที่ส่งนั่นคือ feel แบบปลาบ่อนะ ปลาบ่อนี่คือเราไม่รู้ว่ามันนอนกินน่ะงอไหมเราเล่นมาช้าๆนะครับมันไหลมากับพื้นนอนกินเงี้ย เราไม่รู้ว่ามันเข้าหรือไม่เข้าอ่ะ นะครับกินถึงหรือไม่ถึงนะครับเราเลยส่งไป นะครับแล้วปลามันก็ค่อนข้างจะเชื่องเชื่องอ่ะ นะสำหรับปลาบ่อนะ ปลามันเชื่องมันดูดแล้วมันก็แบบเขมือบเขมือบช้าๆนะ ก็เลยส่งหน่อยนะสำหรับปลาบ่อ นะครับแต่ปลาคลองนี่คือผมไม่ส่งเลยนะ <laughs> นะส่วนมากนะส่วนมากไม่ส่งนะ คือถ้าจะส่งก็คือเราเห็นแล้วว่ามันมาฉกกลางน้ำเนี่ยกัดแล้วนะเนี่ยเรียบร้อยไอ้ตัวเล็ก <laughs> เห็นไหม นี่ตัวเล็กนะนี่ตัวเล็กนะเห็นเลยนะ ถ้าว่ามันวิ่งมาฉกกลางน้ำนะเราลากมาจากริมตลิ่งใช่ไหม นะครับแล้วเราเห็นว่ามันฉกกลางน้ำอันนี้ผมจะส่งหน่อยนึงนะครับ เพราะว่ามันมาฉกตอนเหยื่อมันลอยนะ ไอ้เหี้ยเยอะเยอะ นะมาฉกตอนเหยื่อมันลอยอยู่นะมันยัง กัดไม่เต็มนะอันนี้แล้วแต่จังหวะนะ แต่ถ้าว่าผมลากมาจากริมตลิ่งเลย นะครับแล้วมันกัดนี่คือผมเนี่ยสับเลยนะ <laughs> เหี้ยตัวเล็กอีกแล้ว เอ้ยมีตัวดีนะแต่ตัวไม่ใหญ่นะ เนี่ยเห็นไหม feel นี้นะ feel นี้นะ ถ้าจิ้มเข้าไปข้างในถึงนี่คือลากมานี่คือถ้ามีตัวมันกัดเลย นะครับปลาคลองนี่มันพร้อมล่าอยู่แล้ว นะครับที่ผมไม่ส่ง นะครับถ้ามันเห็นเหยื่อนี่คือ มันแดกเลยนะ คือมันกัดเอาตายว่างั้นดีกว่านะ นะแต่ว่าเป็นปลาบ่อนี่คือ มันนอนอยู่อ่ะ <laughs> นึกออกปะ นะน้ำมันลึกนะนึกออกปะ น้ำมันลึกนะที่เราเล่นปลาบ่อนะ แล้วมันก็อยู่กับพื้น นะครับหากิน ว่ายช้าๆอยู่กับพื้นนะครับถ้ามันกินปุ๊บมันก็จะแบบเรื่อยๆอ่ะ แต่ปลาคลองนี่คือเรา มันหากินริมตลิ่งนะครับน้ำตื้น นึกภาพออกไหม นะครับริมตลิ่งหากินน้ำตื้นนะครับเหยื่อผ่านมาแม่งมันฉกเลยอ่ะมันแบบ มันกัดฟัดเลยอ่ะฟัดเอาตายเลยอ่ะ <coughs> นะครับเพราะฉะนั้นผมเลยไม่ส่งนะครับ เพราะว่าตะเบ็ดมันถึงอยู่แล้ว นะแต่ถ้าคนใช้ตะเบ็ดเล็กเหยื่อใหญ่อันนั้นจะส่งก็แล้วแต่นะอันนั้นนะ เพราะว่ากัดครั้งแรกมันอาจจะไม่ถึงตะเบ็ด นะครับแต่ของผมนี่คือเซตตะเบ็ดให้มันพอดีแล้ว นะครับกับตัวเหยื่อนะ ตรงนี้นะอยู่ใต้สะพานนะครับตรงนั้นเป็นจุดน้ำไหลนะ สัก3ไม้นะ3ไม้นี่ถ้าว่ามีตัวเอาเลยนะ เอ้ยมีฟองนะมีฟองตามนะแต่น้ำมันไหลนะตรงนี้นะ เป็นช่องทางน้ำไหลนะ น้ำไหลนี่คือถ้าว่ามีตัวมันฉกเลยนะ ฉกอย่างรวดเร็ว ปัง เรียบร้อยนะ <laughs> เอ๋นะมีตัวนะ โอ้โหใช้ได้ตัวนี้ใช้ได้ เฮ้ยตัวนี้2 ขีดนะ <laughs> เป็นปลาเค็มที่สมบูรณ์แบบนะตัวนี้นะครับแต่ตัวตะเกียบมันเล็กกันนี่ครึ่งหนึ่งนะ อย่างเงี้ยนะ เรียบร้อย เจอโปรเกมแล้วเกมไม่ได้เจอกันนะ นี่นะผู้สนับสนุนนะสามแม่ครัว <laughs> เฮ้ยสามแม่ครัวมันสนับสนุนอ๋อปลาดินะปลากระป๋อง นะได้ตัวยังโปรเกมนี่นะ CEO กบดำน้ำนะ เดี๋ยวมาลองลุ้นกันนะว่าวันนี้กบดำน้ำกับ ปลายางอีโต้นะ ขยับขึ้นมาอีกหน่อยนะครับจากจุดเดิมนะเห็นไหมอันนั้นเป็นวัดลาดโยธา นะครับเนี่ยตรงเนี้ยหลังจากสะพานเนี่ยนะครับไปตรงเนี้ยตกได้ นะครับถ้าว่าสะพานนั้นไปนู่นนะครับตกไม่ได้นะครับเป็นเขตอภัยทาน นะครับไม่รู้ปลามันอยู่ได้ไงนะน้ำโคตรตื้นเลยนะ ตะกี้ผ่านมาก็มีคนให้อาหารปลานะปลาสวายนะ อ่ะเดี๋ยวเราลุยตรงนี้นะครับแล้วก็จะขึ้นไปคลองทับช้างนะบ้านหมาอีกจุดหนึ่งนะข้างยอเนี่ยนะครับคิดว่าน่าจะมีนะ นะ ถ้ามีนะ ถ้ามีมันน่าจะมีนะข้างยอนะโอกีมเลาะฝั่งนี้แล้วนะโดนแล้วไงโอ้โห แย่งปลาเฉยเลยอ่ะไม่ได้ด้วย <laughs> นี่นะข้างยอนะจริงด้วยนะ แต่กี้ผมยังลงไปไม่ถึงตรงที่โปรกีมแทงไปนะกีมแทงลึกเข้าไปใต้สะพานนะใต้ยอนะผมตรงนี้นะปลาอยู่ตรงนี้นะ โอ้โห ตะกี้ถ้าปล่อยกุยไม้โดนแน่ นะพอดีว่าเลาะทั้งแนวนะเห็นไหมเนี่ยตีเข้าไปใต้ยอไหม เมื่อกี้เห็นช็อตปลาบินไหม นะครับแต่ว่าผมไปลงตรงนี้นะปลาอยู่ข้างในนู้นไปอีกสักไม่เกินเมตรนะ ครับกิมตีลงปั๊บถึงนั่นปุ๊บแม่งเอาเลยปึ้งเลย ก็น่าจะไปหมดแล้วนะ <laughs> หมายแตก <laughs> นะครับก็ย้ายมาหมายเด็ดนะครับทับช้างคลองลาด นะครับตรงสุเหร่าเลยนะตรงนู้นจะเป็นสุเหร่านะครับตรงนี้จะเป็นร้านส้มตำทีเด็ด นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปตรงนู้น นะครับแล้วเดี๋ยวย้อนกลับมานะมากินส้มตำปิดท้ายนะครับคลองนี้ไม่ได้มานานแล้วก็เดี๋ยวลองดูนะว่าจะได้ตัวมากน้อยแค่ไหนเลยเปลี่ยนเหยื่อใหม่เลยนะกับหมายใหม่ตัวนี้นะ สังเกตนะรถจะผ่านทุกนาทีนะ <laughs> เแม่งทุกนาทีจริงๆดูดอกนี้นะเข้าไปใต้ซุ้ม ทิปเข้าไป ปึ้ง งั้นเราต้องเล็งเหลี่ยมนะ เล็งเหลี่ยมที่เป็นไปได้นะครับตามมุมตามซอกนะครับ แต่ถ้าเราซ้อมนี่ก็ตีๆไปเถอะ นะ อันนี้ติดเถาวัลย์ข้างในนะ ถ้าชนปุ๊บฟู่เลย นะมันพุ่งไปแรงๆนะไปชนเถาวัลย์ ตีไปนะ ขึ้นตะดิ่งไปเลยนะ ตึ๊บ ไม่เจอนะ เลาะปูนฝั่งนี้เลยนะ พอแล้วนะเปลี่ยนตัวใหม่ไปแล้วนี่ถ้ามีตัวนะน้ำนูนแน่นอน ข้างท่อนี้เนี่ยดูนะ เรียบร้อย รถมานะรถมานะ <laughs> เอ้ยรู้ยังกิม อันนี้ไม่ตั้งใจจะส่งนะ เอ้ยรู้ยังอ่ะ นี่ไม่ได้ตั้งใจส่งนะรถมันมานะโบตีผมกัดและสับเลยนะ เปลี่ยนตัวใหม่ไปได้เรื่องเลยนะ โอ้ยยังใหญ่ นี่น่าจะมี3 ขีดกว่าๆเลยนะ3 ปีน 4นะ ไม่ได้ออกนานก็ ตกง่ายเหมือนเดิมนะช่อนน่ะ เฮ้ยว่าช่อนหมดช่อนหมดว่ะ ฝั่งนี้ก็เลาะได้นะตีเลาะได้ นะครับก่อนที่เราจะเดินไปนะ เนี่ยตอนที่เราจะเดินไปเราตีเลาะไปก่อนเลยนะ <coughs> เนี่ยตีเลาะไปก่อนเนี่ย ไม่มีเหี้ยงับไม่โดนนะ มีตัวนะมีตัวนะ แม่งขึ้นมาเหมือนมันขึ้นมาแล้วเห็นพอดีนะ เห็นคนน่ะ <laughs> แล้วแม่งม้วนลงไปเลยนะ เหี้ยตัวใหญ่ด้วยนะกี้นะเห็นเลยนะ เห็นตัวเลยนะกี้นะ แต่ขึ้นมาแบบตกใจด้วยนะกี้นะ น่าจะไปแล้วนะ แต่กี้ได้อยู่ไกลไปหน่อยนะ อยู่ไกลจากจุดตรงนี้นะ ผมว่าแม่งคว้าเลยนะ เหี้ยกี้แม่งขึ้นมาจะเอาแม่งตกใจเห็นคนแล้วมึง อ่ะซอกนี้น่าสนนะดูนะ มีตัวคว้าเลยนะบอกเลยนะ สัก3ไม้นะ ไม่แดกนะอ่ะขยับซอกไปเรื่อยนะ ขยับซอกเข้าไป ขยับซอกเข้าไป ดูซอกนี้นะ ซอกนี้สวยนะ นะครับระยะทางวิ่งมีนะถ้ามีตัวนะ แม่งตัวแม่งขึ้นเลยตัวใหญ่ด้วย4 ขีดได้ แต่ไม่เอา อ่ะไม้อะ สักไม้นะ สักไม้ไม่มีไม่เอาแล้วนะ ไม่เอานะ เข้ามานะ ก็ตามซอกๆเล็กๆน้อยๆนะตรงนี้นะ มันจะคอกแล้วมึงนะ ใช่นั่นนะ กัดปลาอยู่นะตรงนี้มีปลากัดปลาอยู่นะ แม่งเก่งว่ะ รู้เนี่ย ไม่ง่ายนะบอกให้ เห็นตัวมีตัวเลยแต่ไม่เอา อ่ะเดินขยับเข้ามาเรื่อยๆนะ เล่นตามซอกนะ ตามซอกตามมุมนะ ใต้นู้นนะ ใต้นู้นยากนะ นะครับ ต้องไซส์เข้าไปแบบเป๊ะๆนะลองดูสักไม้นะ ไม่ถึงนะ อันนี้เก่งนะ ลองดูนะไม้นี้นะ อันนี้ถึงนะข้างในนะ เฮ้ยรถเยอะนะ เดี๋ยวขยับเข้าไปหน่อยนะ ข้างในนู่นนะ มีน้ำอยู่หน่อยนึงนะแล้วเป็นพักโป่งนะ สักไม้นึงนะ ขึ้นบกนะ น้ำมีสัก50 เซนนะ ถ้ากัดกัดเลยนะไม่กัดนะ ต้องให้มันกัดตรงช่วงน้ำลงไปเลยนะป้องเนี่ยป้องเนี่ยกัดเลยนะ ไม่มีนะประมาณ 5:09 น.พอดีนะ นะมาแล้วนะครับ อันนี้น้ำตกนะบอกเลยว่าเด็ดนะครับอันนี้ส้มตำไทยปูนะ โคตรเด็ดนะครับไก่ย่างนี่ทีเด็ดเลยนะครบสูตร นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ street ปลาคลอง นะสำหรับคลองนี้ทับช้างล่างทีเด็ดก็คือส้มตำน้ำตกไก่ย่าง นะ ก็น่าจะสมใจนะครับสำหรับสาย street นะที่เรียกร้องกันมานานเหลือเกิน นะครับ ตอนกูตกกระพงแล้วกับปลาช่อนจังปลาช่อนปลาช่อนหน่อยบ้างปลาช่อนหน่อยบ้าง ก็ประมาณนี้นะครับก็เข้าใจนะ เพราะว่าสายตกของเรานะครับมันหลากหลาย นะครับส่วนตัวก็จะทยอยไปนะให้ครบทุกสาย นะครับช้าบ้างเร็วบ้างต้องขออภัยนะครับสำหรับวันนี้ นะก็คงจะต้องลาแต่เพียงเท่านี้โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ